แล้วมันต้องเป็นไฟยอด
Spark 135นะครับ รถ Spark คาบู ใส่กล่อง GSM นะครับ สามารถจูนไฟได้นะครับ
ไฟตั้งรอบตัดได้นะครับ
ตั้งรอบตัดได้จูนไฟได้นะครับ มันดียังไงนะครับสำหรับการจูนคาบูอ่ะถ้าจูนไฟได้เนี่ยคันเร่งมันจะติดมือเลย ไหนเอาลองใส่เกียร์ว่างก่อน ใส่เกียร์ว่าง เดี๋ยวลองช่วงหัวคันเร่งสำหรับรถคาบู ไปรอบตัดหน่อยรอบตัด
ตั้งไว้ เดี๋ยวผมตั้งรอบใหม่ ตอนนี้มันกดรอบไปเยอะเยอะเกิน ขอตั้ง6,000
ครับ ความแตกต่างนะครับ คืออัตราเร่งคันเร่งหัวคันเร่งทุกอย่างเราสามารถจูนได้ติดมือได้เลย โปรแกรมจูนนะครับ
นี่ตั้งรอบ
ตั้งรอบยัง
นะครับ ตั้งรอบตัดนะครับ ไว้ขับเล่น8,000รอบ
นี่ครับเป็นรถคาบูนะ จูนกล่อง GSM นะครับดึงองศาไฟได้ ตัวนี้เลย
16 กราฟครับตัวนี้
ปรับได้ 16 กราฟ
ใครสนใจทักมาได้ครับ AKK Racing จัดให้ครับ
ครับกราฟแรงม้านะครับของรถคาบูนี้ก็เป็นไง สวยๆ เนียนๆเลยนะครับ 24.42 แรงม้านะครับ